พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคิมโครัสกี เทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พ่อซ่อมหน่อย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อ 17 ถึง 19 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คุณคิมโคราสกีเป็นพยานว่า
ตอนที่ผมยังเป็นเด็กเล็กๆ ของเล่นชิ้นหนึ่งของผมพัง ผมหิ้วของเล่นนั้นไปให้กับคุณพ่อ และพูดอย่างมั่นใจว่า พ่อซ่อมหน่อย หลายปีผ่านมา ผมกลายเป็นคุณพ่อที่คอยซ่อมสิ่งต่างๆ เมื่อลูกๆของผมทำสิ่งเหล่านั้นพัง แม้ว่าตอนนี้ผมจะอายุมากขึ้น และคุณพ่อของผมได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผมก็ได้รู้ว่าผมยังมีคุณพ่อที่สามารถไว้วางใจให้แก้ไขสิ่งที่พังทลายในชีวิตของผมได้ หรือแม้กระทั่งแก้ไขตัวผมด้วย พระคัมภีร์เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงช่วยเหลือลูกๆของพระองค์ เช่นเดียวกับคำสัญญาที่ว่าพระบิดาของเราจะทำเช่นนั้นต่อไป ขอให้เรานึกถึงพระเจ้าที่นำลูกๆของพระองค์ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ไปสู่อิสรภาพของแผ่นดินแห่งพันธสัญญา นึกถึงเวลาที่พระเยซูทรงรักษาคนป่วย ทรงช่วยให้คนตาบอดมองเห็นได้ และทำให้คนตายฟื้นขึ้น สำหรับผมแล้ว ตัวอย่างที่ลึกซึ้งกินใจที่สุดคือ พระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ซึ่งกล่าวว่า พระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์แก่เรา และพระองค์เป็นหนทางสู่ชีวิตนิรันดร์ แน่นอนว่าพระเจ้าจะไม่ทรงซ่อมทุกสิ่งที่พังทลายในชีวิตของเราในทันทีทันใด แต่พระเจ้าจะทรงดำเนินไปกับเรา ปลอบโยนเรา และพระองค์จะพาเราผ่านปัญหาและความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น พระเจ้าจะทรงซ่อมชีวิตที่พังลง ด้วยวิธีและเวลาของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ อะไรก็ตามที่พังทลายในชีวิตของข้าพเจ้า ความรักของพระเจ้าสามารถซ่อมแซมสิ่งนั้นได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อความอดทน ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ระลึกเสมอว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย สิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องทำคือ ขอการทรงนำจากพระองค์ และเมื่อล้มลง พระองค์จะทรงปลอบโยน และช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ